มื้อนี้บ่าวแดกมีเมนูพิเศษที่เก่าล่ะครับเมนูมักของบ่าวแดกนะครับ ใส่ บ่าวแดกว่าสิ ก้อยใส่ร้อยเลียดพี่น้องมื้อนี้มีเครื่องในเด้อนี่นี่ อย่ามาพี่น้องนี่ มีอันนี้ คันแท่หน้าไข่หลังเลยพี่น้องเด้อนี่ สามสิบกีบ ขาไปเลยคือใส่ของบ่าวแดกพี่น้องใส่ มื้อนี้บ่เอามาหลายพี่น้องแต่เครื่องกิโลละเอ้า ตับน้ำพี่น้องนี่ตับมีตับน้ำมีตับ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  นี่ซ้ำนี่แหละพี่น้องมาบ่าวแดกสิก้อยเบิดเลยมื้อนี้ ร้อยเลียด อืม ดึงเลยพี่น้อง ปวดมุกกุก ดึงเลยพี่น้อง เดี๋ยว เอากราบสวัสดีครับผมพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกทุกท่านครับสุผู้สุคนเช่นเคยได้เพียงเด้อพี่น้องทางไกลพี่น้องทางไกลต่างประเทศหรือว่าในประเทศก็ดีคือเก่าเนาะพี่เนาะ สุหม่องสุบอลสุเกียสุมุมเนาะพี่น้องเนาะ กะมาพบมาพ้อกันคือเก่าละครับกับบ่าวแดกได้พี่น้องเด้อบ่าวแดกมาแหละพี่น้องมื้อนี้บ่าวแดกได้แนวกินมาฝากพี่ตอนน้อง เมนูประจำช่องบ่าวแดกคือครับก้อยร้อยเลือดใส่ได้พี่น้องเด้อมื้อนี้ร้อยเลือดใส่พี่น้องใส่ ก้อยเครื่องในแหละพี่น้องเด้อมีตับไตใส่พุงร่วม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 น้องเนาะมาก่อนอื่นก่อนใดก็ขออนุญาต จัดเลยพี่น้องเติมน้ำยากันเล็กน้อยได้อพี่น้องเด้อไข่หัวเทียบโอ้ยบ่คล่องไว้เศร้านี่แม่ มาพี่น้องมาขอเติมน้ำยาจักหน่อยอะไร ล้างหัวเทียบได้พี่น้องเด้อ มา ขออนุญาตแจกข้าวหน่อยได้พี่น้องเด้อ คือเก่าล่ะครับเพราะกินข้าวแซ่บ สารคามนำบะตองพี่น้องเดี๋ยวเก็บทองเนาะพี่น้องเนาะมาลุยกันห้องบัดนี้ อ้ายมันนี่เป็นวันดีเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดมีตัวดีก็ส่งซิกมาหาบ่าวแดกได้เด้อพี่น้องเด้อ ส่งซิกมาหาบ่าวแดกเนี่ย ผู้ใดได้ตัวเด็ดใด มามามาพี่น้องมาโอ้ เอาพี่น้องหาข้าวหาน้ำมากินกับบ่าวแดก ก้อยใส่ร้อยเลือดคือเก่าล่ะ อืม อืม โอ้คักเถอะพี่น้อง กินก้อยต้องกินยามมื้อเช้าพี่น้องมันจะก็สิแซ่บ อื้อหือ มื้อนี้มีขั้นตอนการเฮ็ดนำเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยใส่มาคักเลยพี่น้อง ผักหลายมือพี่น้อง ผักกาดหินของบ่าวแดกก็ได้กินแล้วเด้อพี่น้องเด้อ งามบ่ อืม อืม หมักดินฟ้ากันมากพี่น้องมื้อนี้ อืม คือประกอบ ผักนี่มาจากสวนบ่าวแดกเท่านั้นได้เพียงได้ผักผักสดๆผักมาจากสวน ปลูกไว้จะกินกับลาบกับก้อยนี่แหละ อืม ผักกาดหินเข้ากันขนาดพี่น้อง คักพี่น้องเลย มีตับน้ำพี่น้อง ตับกับ ผักพี่น้อง ไปออมหนูก็จะแสบนะพี่น้องเนาะ อยู่แล้ว ก็ได้ตัวดีครับ ส่งซิกมาบอกบ่าวแดกเด้อพี่น้องเอ้ย ได้ตัวดีตัวเด็ดมากก็ได้เมื่อนี้ อาศัยน้ำมันสิเลยพี่น้อง จังสิลำสิรวยน้ำเพิ่น อืม ผักกาดหินบ่าวแดก เข้ากันนักแล โอ้คักขนาดพี่น้องก้อยไหม อืม บ่ปากบ่ว่านี่บ่เป็นหยังเลยพี่น้องเด้อ มันแซ่บ บ่อยากพาก อืม โอ้ยก้อยใส่แซ่บดีเลยเพิ่งเด้อ นั่งผ่ากินอยู่พี่น้องบ่กล้ากิน มันติดเขียว อืม ผ่ากินอยู่บ่าวแดกบ่กินเพราะอย่างมันติดเขียวพี่น้องมันกลืนยาก อืม อืม ไปกี่ริ้วพี่น้อง พ่อ อิ่มยังสองตอนพี่น้อง ยำยากปลาขี้ริ้วเคยข้าข้อบ่าวแดกเท่านึงเดิม เกือบบ่ทันพี่น้องครับ ข้างหนึงค่าแขวข้างหนึงเกือบลงไปครับบ่ work บ่ work ผักขี้ริ้วแต่ว่าเพิ่นให้มากก็เฮาก็เอา เอา สำหรับคลิปนี้ก็พอสำนี้แหละครับแซ่บคักบ่นี่ หันกิริยาท่าทางของบ่าวแดกบ่สุภาพพูดจาบ่เหมาะสมได้ก็ขอโทษขออภัยได้เพิ่งเด้อมื้อนี้ต้อง โอ้ยเนาะอิ่มสักคัก สำหรับคลิปนี้พอสำนี้แหละครับสวัสดีครับ